สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับกระผมอาจารย์สุทธิชัยปัญญโรจน์หรืออาจารย์โทนี่นะครับในวันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่องจงรักในงานที่ท่านทำจงทำในงานที่ท่านรักนะครับผมกระผมเองเนี่ยเป็นคนชอบค้นคว้าอ่านหนังสือตำรับตำรานะครับแล้วก็ดูผลงานวิจัยต่างๆ ก็ ดูนะครับเพราะความอยากรู้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยในการทำงานนะครับหรือในชีวิตที่เขาทำไมถึงประสบความสำเร็จ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนเหล่านั้นประสบความสำเร็จก็คือการรักในงานที่เขาได้ทำและการได้ทำในงานที่เขาเหล่านั้นได้รักนะครับซึ่งนะครับผมยกตัวอย่างนักแต่งเพลงอันดับหนึ่งนะครับในเพลงรักต้นๆของประเทศไทยท่านนี้นะครับในอดีตท่านได้รับการว่าจ้างให้แต่งเพลง หลายแนวนะครับซึ่งท่านก็รับการว่าจ้างจนในที่สุดนะครับ ผลงานที่ออกมา ทำให้ท่านเนี่ยไม่ประทับใจเนื่องจากว่าการใช้ถ้อยคำการใช้สมบัติสำนวนต่างๆนะครับก็ไม่ค่อยที่จะมีคุณภาพมีประสิทธิภาพ จนนักแต่งเพลงชื่อดังท่านนี้นะครับท่านก็หยุดพักงานและท่านก็บินไปยังต่างประเทศและมีคัมภีร์ไบเบิลนะครับเป็นคู่มือนำทิศทาง แล้วก็หลังจากที่ได้พักผ่อนแล้วก็ทบทวนตัวเองหลังจากนั้นก็กลับมาทำงานใหม่ท่านกลับมาด้วยความสุขนะครับในการทำงานมากยิ่งขึ้นเนื่องจากอะไรครับท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าท่านนะครับได้ แต่งเพลงในแนวที่ท่านรักนะครับหรือในแนวที่ท่านชอบนะครับแล้วก็งดหรือลด จำนวนนะครับการว่าจ้างที่มีคนจ้างให้ท่านแต่งเพลงในหลากหลายแนวท่านก็เลยหันมาแต่งเพลงในแนวที่ท่านรักนะครับจนในที่สุดนักแต่งเพลงท่านนี้ถือว่าเป็นนักแต่งเพลงรักอันดับต้นๆของประเทศไทยคนคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นครับคุณบอยโกสิยพงศ์นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการ ที่ท่านรักในงานที่ท่านทำและก็ท่านทำในงานที่ท่านรักและท่านก็ประสบความสำเร็จขึ้นมานะครับคนที่มีใจรักในงานที่ท่านทำนะครับหรือคนที่มีความรักในงานที่ตนเองทำเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จหลายอย่างนะครับซึ่งการรักในงานที่ทำเนี่ยจะมีประโยชน์ดังนี้นะครับข้อที่หนึ่ง การที่คนนั้นมีความรักในงานที่ตนเองทำเนี่ย งานนั้นจะเป็นบันไดไปสู่ความสำเร็จครับ เช่น นัก กอล์ฟใช่ไหมครับไทเกอร์วูดท่านตีกอล์ฟตั้งแต่อายุสามขวบนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นนักกอล์ฟอันดับหนึ่ง ของโลกนะครับเคยเป็นนักกอล์ฟอันดับหนึ่งของโลกเนื่องจากว่ามีใจรักในกีฬากอล์ฟแล้วก็ฝึกฝนนะครับอดทนฝึกซ้อมมาตั้งแต่เด็กเนื่องจากมีความรักในงานที่ท่านทำนะครับหรือนักแสดงครับ เฉียนหลงแจ็คกี้ชานนะครับคนที่สอง ท่านนี้นะครับถือว่าเป็นนักแสดงที่โด่งดังคนหนึ่ง ในระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้นี้ทุ่มเทฝึกกังฟูนะครับแล้วก็เรียนรู้วิทยายุทธตอนแรกๆก็ไปเป็นตัวประกอบให้เขานะครับในฉากต่างๆที่เสี่ยงอันตรายถึงชีวิตนะครับท่านก็ ยอมลงทุนไปนะครับจนในที่สุด ท่านก็ประสบความสำเร็จในการเป็นนักแสดงอันดับหนึ่งของโลกนะครับอันนี้ก็เป็นบุคคลคนที่สองนะครับที่ผมยกตัวอย่างหรืออีกท่านหนึ่งครับเพิ่งเสียชีวิตไปนะครับ คุณสตีฟ จ็อบส์นะครับ สตีฟ จ็อบส์ได้สร้างนวัตกรรมทางเทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์ฝากไว้ให้กับโลกของเรานะครับแล้วก็ ทำให้โลกเนี่ยนะครับเกิดการใช้ประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ของนะครับท่านสตีฟ จ็อบส์เนี่ยที่ทำ ก็เนื่องจากท่านรักนะครับมีความรักในงานนวัตกรรม เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ท่านถึงผลิตนะครับ iPad นะครับหรือคอมพิวเตอร์ Mac นะครับหรือ iPod ต่างๆมาซึ่งสินค้าเหล่านี้เนี่ยทำให้คนใช้ประโยชน์แล้วก็นะครับทำให้ท่านเกิดความร่ำรวยนะครับแล้วก็คนใช้ประโยชน์ทั่วโลกได้ใช้เครื่องมือตรงนี้ในการทำประโยชน์ต่อต่อไปนี่คือการรักในงานที่ตัวเองทำนะครับก็จะทำให้ท่านเนี่ย เดินทางไปสู่ความสำเร็จนะครับข้อที่สองครับคนที่มีใจรักในงานที่ตัวเองทำนะครับก็มักจะเปลี่ยนตัวเอง การเปลี่ยนตัวเองนี่หมายถึงอะไรครับท่านผู้ชมลองทำงานที่ตัวเองไม่รักสิครับ เราก็จะเกิดการเบื่อหน่ายหดหู่ท้อแท้นะครับขาดความกระตือรือร้นบางทีบางครั้งบางวันก็ไม่อยากที่ไปทำงานแต่ตรงกันข้ามครับถ้าเรารักในงานนั้นนะครับ เราไม่เกี่ยงเรื่องเวลาเลยนะครับเราเข้าทำงานตอนเลิกงานเราก็ยังอยู่เพราะอะไรครับเรามีความรักในงานนั้น นี่คือการนะครับ มีประโยชน์สำหรับคนที่รักในงานที่ตัวเองทำแล้วก็ทำในงานที่ตัวเองรัก งานนั้นก็จะสร้างความมีชีวิตชีวาสร้างความกระตือรือร้นให้กับท่านนะครับ ข้อที่สามครับคนที่มีความรักในงานที่ตัวเองทำเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มพูนพลังให้กับตัวเอง นะครับ ลองสังเกตดูนะครับคนที่มีพลังกายหรือพลังใจเยอะก็คือคนเนี่ยที่มีความรักในงานที่ตัวเองทำนะครับตรงกันข้าม กับคนที่ไม่มีความรักในงานที่ตัวเองทำเนี่ยก็จะเกิดความหดหู่ท้อแท้นะครับสิ้นหวังไม่มีความภาคภูมิใจในผลงานที่ตัวเองทำ บางทีทำออกมาแล้วก็ไม่มีคุณภาพ นี่ก็คือนะครับประโยชน์หรือ ข้อที่สามของการที่เรารักในงานที่ตัวเองทำข้อที่สี่ครับคนที่มีความรักในงานที่ตัวเองทำเนี่ยมักจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เปลี่ยนเป็นไปได้ หมายความว่าไงครับ ท่านผู้ชม อาจจะได้อ่านประวัติของพี่น้องตระกูลไลท์นะครับสองพี่น้องตระกูลไลท์ผลิตเครื่องบินลำแรกของโลก ซึ่งเครื่องบินตรงนี้นะครับโอ้โหในอดีตยังไม่เคยมีใครนะครับที่ทดลองแล้วสามารถผลิตเครื่องบินลำแรกของโลกได้ จนเขาล้มเลิกไปแต่ด้วยความรักในงานที่สองพี่น้องตระกูลไลท์ทำ เขา ล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกทุกคนตาหน้าครับในสมัยนั้นว่าสองพี่น้องตระกูลไลท์ไม่สามารถที่จะผลิตเครื่องบินลำนี้ได้หรือลำแรกของโลกได้มันจะบินได้ยังไง เครื่องบินที่บินอยู่ในอากาศจะบินได้ยังไง นี่คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับใน อดีตที่เคยมา แต่ด้วยความรักในงานที่สองพี่น้องตระกูลไลท์ทำ ปรากฏว่าความมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นครับ ท่านทั้งสองได้ผลิตเครื่องบินลำแรกของโลกได้ นั่นคือคุณภาพของความรักในงานครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าท่านมีความรักในงานที่ท่านทำทุกสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็จะเปลี่ยนเป็นไปได้ ผมขอยกตัวอย่างคนไทยสักคนหนึ่งครับคนนี้ผมเคารพนับถือและศรัทธามากนะครับคือคุณบัณฑิตอึ้งรังสีวาทยากรอันดับโลกโลกนะครับอันดับหนึ่งของโลกท่านผู้นี้เนี่ยในสมัยอดีตเนี่ย ท่านเนี่ยอยากเป็นวาทยากรแต่ในประเทศไทยเนี่ยท่านอยู่เกิดที่ประเทศไทยในประเทศไทยในช่วงนั้นเนี่ยไม่เอื้ออำนวยครับไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย จะมีสักกี่คนครับที่รู้จักวาทยากร แม้แต่ตอนนี้เองนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าวาทยากรเนี่ยคืออะไร หรือเป็นใคร นะครับแต่คุณบัณฑิตอึ้งรังสีก็นะครับด้วยความรักในงานที่ตัวเองทำก็ได้นำพาตัวเองเนี่ยครับไปอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นในประเทศอเมริกาแล้วก็ฝึกฝนฝึกซ้อมนะครับจนในที่สุดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับนะครับคนเป็นล้านๆคนที่เกิดในเมืองไทย ที่นะครับอาชีพวิทยากรเนี่ยไม่สามารถทำมาหากินได้ในขณะนั้น ปัจจุบันนี้ท่านเป็นวิทยากรอันดับต้นๆของโลก นี่คือความรักในสิ่งที่ ทำนะครับแล้วก็การทำในสิ่งที่รักก็จะก่อให้เกิดปาฏิหาริย์สิ่งที่เป็นไปไม่ได้สามารถเป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นอยากฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงรักในงานที่ท่านทำจงทำในงานที่ท่านรักแล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จและมีความสุขในการทำงาน